สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับและนี่คือคัดเด่นหวยไทยนะครับกับขั้นบันไดสูตรที่ 1 นะครับผมมาดูผลงานของที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 5 9 8 2 ตัวล่าง 79 นะครับโครงสร้างสูตรนะครับผม 3 6 9 5 8 1 9 2 5 นะครับจากขั้นบันไดสูตรที่ 1 นะครับเป็นสูตรเก่าแก่นะครับผม ตัวเลขที่คัดนะครับจาก 369 คัด 6 กับ 9 9 มานะครับผม 581 นะครับคัด 5 กับ 8 นะครับ 8 มาแล้วก็ในส่วนของ 925 คัด 9 กับ 2 9 มานะครับผม คัดมานะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวเลขมาครบในส่วนของ 2 ตัวบนนะครับ 5 ไปหลักร้อยเนาะ ตัวเลขเข้านะครับในส่วนของ 98 นั่นคือผลงานนะครับในส่วนของวันที่ 16 เมษายน 2567 ในการคัดตัวเลขนะครับมาดูนะครับของงวดนี้กันนะครับมีตัวเลขตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง โครงสร้างนะครับฝั่งซ้ายมือ บันได 3 ขั้นคือขั้นที่ 3 นะครับ ขั้นที่ 4 แล้วก็ในส่วนของขั้นที่ 5 ตัวเลขเป็น 581 925703 581 นะครับตัวเลขที่คัดออกมานะครับผมก็จะเป็น 5 กับ 1 นะครับ 925 อยู่ที่ 2 กับ 9 นะครับ 703 เป็น 7 กับ 0 นะครับผม นี่คือตัวเลขที่คัดนะครับสำหรับขั้นบันไดสูตรที่ 1 2 พฤษภาคม 2567 นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับ 512970 นะครับ นี่คือแนวทางชุดแรกนะครับสำหรับหวยไทยงวดนี้นะครับผมติดตามต่อในส่วนของสูตร 2 และสูตร 3 นะครับตามลำดับนะครับผมเดี๋ยวจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันขอให้พี่น้องสมาชิกมีโชคนะครับเสี่ยงโชคอย่างมีสติกันด้วยสวัสดีครับ